สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยเรื่องลิ้นจี่ ดิฉันณัฐมนต์ หลินเจษฎากุล รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วสภาพต้นลิ้นจี่อยู่ในระยะสะสมอาหารค่ะ ซึ่งการทำงานในสวนลิ้นจี่ในสัปดาห์ที่แล้วประกอบไปด้วย
ในสัปดาห์ที่แล้วเกษตรกรได้ให้ปุ๋ยทางใบสูตร ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรแก่ต้นลิ้นจี่ และเกษตรกรยังคงงดการให้น้ำเพื่อป้องกันการแตกใบอ่อน เนื่องจากเป็นการทำให้ต้นลิ้นจี่สะสมอาหารได้มากขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการออกดอกค่ะ
และในสัปดาห์นี้สภาพต้นลิ้นจี่ยังคงอยู่ในระยะสะสมอาหารเช่นเดิมค่ะ แต่การทำงานในสวนลิ้นจี่ในสัปดาห์นี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับในสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นช่วงของการสะสมอาหารก่อนการออกดอก ก็ยังคงต้องพ่นปุ๋ยสะสมอาหารในสูตร ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ในอัตรา หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร จนกระทั่งเริ่มพบเห็นการแทงช่อดอกจึงหยุดพ่น และช่วงนี้ควรดูแลตัดแต่งกิ่งที่ซ้อนทับภายในทรงพุ่มออก เพื่อให้แสงส่องผ่านเข้าถึงภายในทรงพุ่มนะคะ และการตัดแต่งกิ่งนี้ยังลดแหล่งที่อยู่อาศัยของโรคและแมลงอีกด้วย ส่วนใดที่พบเห็นการแทงช่อดอก ควรงดการฉีดพ่นปุ๋ยสูตร ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ รวมทั้งควรเข้าสำรวจการเข้าทำลายของโรคและแมลงอย่างใกล้ชิดนะคะ
เราได้รับรู้เรื่องราวและแผนการทำงานของสวนลิ้นจี่ในสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีคำถามหรือปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 เอส เอ็ม เอส สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อีเมล news at kstation dot tv หรือที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลองค์ความรู้จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอรไพวันพรันวัฒน์จากภาควิชาโรคพืชคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ภาวินมโนชัย อาจารย์จีรนันท์เสนานานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาณที่นี้ด้วยค่ะ และในสัปดาห์หน้ารายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยเรื่องลิ้นจี่ จะพาท่านไปพบกับเรื่องราวแผนการทำงานและการดูแลสวนลิ้นจี่ในสัปดาห์ต่อไปกันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยเรื่องลิ้นจี่ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ